ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ สัปดาห์นี้คนวันเกิดวันพุธเป็นยังไงบ้างนะ คนวันพุธนะคะ มาดูกันนะ อ่ะคนวันพุธตั้งใจทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเลยค่ะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเขาปกปักรักษาคุณเนี่ย จะมีโชคจะอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยก็ได้นะ จะมีความสุขนะ สิ่งใดก็ตามที่คุณทำอยู่แล้ว มันจะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่ที่สุด มันอาจจะได้แบบ 90% อีกส่วนหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกแบบ มันต้องได้มากกว่านี้สิ มันต้องได้เต็มที่กว่านี้ก็ รอหน่อยละกัน มันอาจจะยังไม่เต็มที่ด้วยความแบบว่า บางอย่างเราไม่เข้าใจคนอื่นไง เราอาจจะแบบยึดถือตัวเองเป็นหลัก การที่เราเข้าใจคนอื่น เราจะรู้ว่าเราควรจะปฏิบัติกับเขายังไง ผลลัพธ์ของการไปเจรจาติดต่อหรือความสำเร็จมันจะได้เต็มที่แบบ 100% เพราะฉะนั้นบางอย่างอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว อย่าเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ แล้วให้เติมเต็มสิ่งที่เราไม่รู้ พูดคุยและเปิดใจกับคนอื่นเนี่ย โอกาสโชคลาภความสำเร็จความมั่นคงจะมาแบบเต็มร้อยเต็มที่นะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าให้แก้ปัญหาเดิมๆ มันยังอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มันติดอยู่ในตัวคุณน่ะ มันสตั๊กอยู่ มันไม่ได้แบบโดนปลดล็อกอะนึกออกไป มันก็เลยทำให้ผลงานเนี่ยที่คุณคาดหวังไว้เนี่ย แทนที่มันจะเต็มร้อยหรือ120ไปเลยเนี่ย มันก็แบบ 80-90 แต่ว่าก็ถือว่าคุณประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังมาอย่างดีนะ แต่คุณอาจจะไม่ค่อยพอใจมันเท่านั้นเองนะ คุณรู้สึกแบบ คือจริงๆแล้วคุณหวังมันมากกว่านั้น นึกออกไหม คุณก็เลยค่อนข้างผิดหวังรอคอยเนี่ย ทำอะไรก็ตามนะคะ อาจจะ ต้องกระตือรือร้น พยายามนะ พยายามในการทำมากขึ้นแบบสม่ำเสมอ อย่าเพิ่งแบบเดี๋ยวทำ เดี๋ยวไม่ทำ นึกอยากจะทำก็ทำอย่างเงี้ย ไม่เอานะ อารมณ์แบบนี้อย่าทำ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และ วิบากกรรมหรือเรื่องใดๆก็ตามนะ มันเป็นช่วงที่เหมือนกับ คุณอาจจะปวดหัวหรือไม่สบายอย่างเงี้ย กรวดน้ำให้กับเทวดาหรือเจ้ากรรมนายเวรในร่างกายสังขารนะคะ ร่างกายสังขารเราจะได้เหมือนแบบมีพลังขึ้นเนี่ย แล้วความโชคดีมันก็จะเกิดนะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำบุญกรวดน้ำกันเยอะๆหน่อยนะคะ ด้วยดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันทำมุมไม่ค่อยดีต่อกันดาวเสาร์ด้วย ขอให้พ้นช่วงแบบต้นเดือนพฤศจิกายนดาวจะทำมุมดีทุกอย่างมันจะค่อนข้างโล่งกว่านี้นะคะ